น้องเหมียวน้องไก่น้องเหมียวเหมียวมาเหมียวเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวไก่ไก่เด็กวัดโป่งชัย มานั่งเล่นกันเนาะ นั่งเล่นพักผ่อนสบายใจอยู่กับธรรมชาติแสนสุขใจ ที่วัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง น้องเหมียวอยู่กันกับไก่ไก่เจี๊ยบอ่าไก่เจี๊ยบ อ้าว อ้าวอ้าวไก่เจี๊ยบ ทำไมลูกเหลือสองเองลูกไปไหนลูกฮะ ลูกไปไหนสองไม่เหลือสองเดียว ไม่เหลือสองแค่นั้นลูก ทางนี้ล่ะทางนี้ลูกเจี๊ยบลูกลูก ลูกเจี๊ยบทางนี้ไม่เหลือสี่ลูก ฮะ มีห้าไม่ใช่เหรอ มีห้าเหลือสี่ทางนั้นมีสี่เหลือสองโอ้หายไปเรื่อยๆแล้ว ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ ลูกไก่ลูกเจี๊ยบครับ หลวงปู่นำภาพน้องน้องเหมียวน้องน้องไก่เด็กวัดพงชัย อยู่กับธรรมะอยู่กันกับธรรมชาติเนาะ สบายใจเด็กวัดพงชัยแจ้ห่มลำปาง ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ น้องเหมียวน้องไก่ อันนี้ก็ มีเกิดใหม่บ้างมีทยอยหายไปบ้าง แม่นี้ก็หายไปแล้วแม่นี้ก็เหลือสองเนี่ย แม่นี้ก็เหลือสอง แม่นี้ก็เหลือสองเอง อืม ครับก็ขอนำให้ทุกคนทุกท่านได้ดูชมไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ครับก็ สำหรับช่องนี้ทำคลิปยาวๆไม่ได้โหลดไม่ไปเลยครับ ก็ขอทำให้ทุกคนทุกท่านได้รับ ชมเพียงสั้นๆนะไม่เกินสองนาทีเท่านั้นนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย ที่ทุกคนทุกท่านมีความเมตตาต่อน้องๆเหมียวน้องไก่และสรรพสัตว์ทั้งหลายจงพบความสุขความเจริญสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ